ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะฝึก Twinkle Twinkle Little Star เนี่ย บางคนอาจจะ ชินกับการเล่นคันชักแบบอย่างนี้นะคะ นะคะ ลองเปลี่ยนวิธีใหม่นะคะ เราลองวางคันชักลงไปแล้วเราค่อยๆประคองคันชักแล้วก็อย่างเงี้ย ให้เสียงมันคือแค่ดึงมันลงอะไม่ไม่ต้องออกแรงกดนะคะ แค่นี้ ฟังเสียงสะท้อนที่เกิดขึ้นนะคะ ฝึกดึงคันชักขึ้นลงเนี่ยให้เป็นเสียงเพราะๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็แค่เอามือผลักขึ้น พอเข้าที่นะคะ ปรับเป็นสาย E นะคะ โน้ต F นะคะ ต่อไป E นะคะ ดึงคันชักนิ่งๆเบาๆนะคะ อ่าเราจะลองเล่นโน้ตในสาย A นะคะ ปรับแขน ปรับ ตำแหน่งแขน ค่ะ ค่อยๆนะคะ ให้เหมือนแขนมันทิ้งน้ำหนักลงไปอย่างเงี้ย อ๋อไม่ไม่ต้องรีบร้อนที่จะเล่นให้จบเพลงนะคะ เอาจนกระทั่งแต่ละประโยคเนี่ยมีความนิ่งแล้วก็นิ่มเสียงมันนุ่มขึ้นนะคะ ใช้น้ำหนักเบาๆอย่างเงี้ย นะคะอ่าก็เป็นการลากคันชักแบบ เราแค่เป็นพยุงแต่ก็ยังมีปัญหานะคะว่าถ้า เราจะเล่น แบบเร็วๆเนี่ยอ่า มันคันชักมักจะ โดน เรามักจะโดนไปสีสายอื่นนะคะเราก็ลองฝึกนะคะควบคุมโดยการหาสีเป็น สีให้โดนสายอื่นไปเลยจะได้รู้ว่าเออเวลามันโดนสายอื่นมันคืออย่างนี้แล้วเวลามันไม่โดนมันจะเป็นอย่างนี้นะคะลองสีเงี้ย ตอนแรกเราจะสีเป็นสายหนึ่งกับสายสองพร้อมกับจังหวะ A A E E F F E นะคะ ประโยคที่สองเราจะสีสายสามกับสายสองนะคะ กลับมาสายสองและสายหนึ่ง สายสายสองกับสายหนึ่ง ทีนี้เราจะสีสาย สามกับสอง แล้วก็สองกับหนึ่งนะคะ แล้วก็ นะคะฝึกสีเป็นสายคู่บ่อยๆนะคะคิดทำนองของเพลงทวิงเกิลแล้วก็ลองสีเป็นสายคู่นะคะแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะที่จะทำให้การเล่นได้ดีก็คือการเทคโบฝึกบ่อยๆ เราจะเล่น